สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ 43 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า จากรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ มีเส้น AY แล้วก็เส้น BZ แล้วก็มีเส้น CX นะคะ เป็นเส้นมัธยฐาน เส้นมัธยฐานนะคะก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดนะคะ ลงแล้วมาแบ่ง1/2ของฐานนะคะ สมมุติว่าจุด A น้องปริมจะลากมาแบ่งฐาน BC นะคะ น้องปริมก็จะได้เป็นจุด Y ซึ่งมันจะสามารถแบ่งด้าน BY กับด้าน YC นะคะ เท่ากัน แล้วก็ใส่ว่าเท่ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเหมือนกันทุกด้านนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเส้นมัธยฐานทุกด้านนะคะ แสดงว่าด้าน BX ก็จะเท่ากับด้าน AX แล้วก็ด้าน AZ นะคะ จะเท่ากับด้าน CZ หลังจากนั้นนะคะ เขาบอกว่าเป็นเส้นมัธยฐานตัดกันนะคะ ที่จุด O โดยที่ OX บวก OY บวก OZ นะคะ OX บวก OY บวก OZ เท่ากับ 12 นะคะ แล้วเขาหาค่าของ AY บวก BZ บวก CX นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้ น้องปริมนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราลากเส้นมัธยฐาน AY ลงมานะคะ มันจะแบ่งครึ่งสองด้านนี้เท่ากัน แล้วก็ ด้านนี้ด้าน AO นะคะ จะต้องเป็น 2 เท่า ก็คือ 2x 2 เท่าของด้าน OY ด้านแสดงว่าด้าน OY ก็คือ 1x นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ แสดงว่าน้องปริมก็จะสามารถใส่ได้ทุกเส้นเลยนะคะ แสดงว่า BO ก็ต้องเป็น น้องปริมจะกำหนดตัวแปรอื่นนะคะ ก็คือ สมมุติให้เป็น 2y นะคะ แสดงว่าด้าน OZ ต้องเป็น 1y แล้วก็ด้าน CO นะคะ น้องปริมกำหนดให้เป็น 2z แสดงว่าด้านนี้ที่เหลือก็จะเป็น 1z นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะได้เป็นน้องปริมก็จะมาเขียนเลยนะคะ ว่าจะได้เป็น AY เท่ากับเส้น AY นะคะก็คือ 3x นั่นเอง แล้วก็ BZ นะคะ BZ ก็จะเท่ากับ 3y นั่นเองค่ะ แล้วก็ CX นะคะ ก็จะเท่ากับ 3z ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า น้องปริมเขาจะถามค่าของ 3 เส้นนี้แล้วก็เอามาบวกกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องปริมขอจับมาบวกกันเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น 3x บวก 3y นะคะ แล้วก็บวกกับ 3z ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเห็นว่ามันสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้นะคะ ก็คือเลข 3 แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ เมื่อน้องปริมดึงออกมาแล้วนะคะ ข้างนอกก็จะได้เป็น ข้างนอกก็จะเป็นเลข 3 ข้างในก็คือ x บวก y บวก z นะคะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าค่าของ x y z นะคะ มันก็คือที่เขาให้มาเลยนะคะ x บวก y บวก z ก็คือเส้น OY บวก OX แล้วก็บวกกับ OZ นะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เขาให้มานะคะว่า OX บวก OY บวก OZ นะคะ เท่ากับ 12 น้องปริมก็จะได้เป็น แสดงว่าเราจะสามารถแทนไปในวงเล็บได้เป็น 3 คูณกับข้างในตรงนี้ก็คือ 12 3 คูณกับ 12 แล้ว ก็จะได้เป็น 36 นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเท่ากับเส้น A Y บวกกับ B B Z นะคะ แล้วก็บวกกับ C X ก็จะได้เท่ากับ 36 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 36 นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย